อธิบดีกรมการค้าภายในใน,นวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมพร้อมด้วยอาจารย์คถาชินนบัญชรเปิดกิจกรรมพาณิชย์ชวนเที่ยวตลาดต้องชมเทศกาลสงกรานต์2567ณตลาดโบราณบางพลีย้อนรอยวิถีชุมชนติมน้ำจังหวัดสมุทรปราการชวนทำบุญไหว้พระขอพรเพื่อความเป็นสริมงคลในวันสงกรานต์และตลอดตลาดต้องชม,ตล,ชชมชตลาดต้องชมนี้จะเป็นช่องทางหนึ่งในการเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับชุมชน เป็นสถานที่ที่ไม่ว่าจะเป็นคนในท้องถิ่นหรือผู้มาเยือนจากต่างถิ่นต่างต้องแวะชมแวะเวียนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยสัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่นศิลปะวิถีชีวิตอัตลักษณ์และความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่กระจายไปทั่วประเทศครับวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกัรสงมาณิย์นะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่12นะครับสิงหาเมษายนนะครับคือเข้าสู่ช่วงเทศกาลมหาสงการปี2567แล้วนะครับในปีนี้นะครับทางรัฐบาลนะครับได้มีการจัดมหากรรมสงการครั้งยิ่งใหญ่นะครับโดยเปิดพื้นที่สนามหลวงนะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับได้ไปเล่นสรดน้ำได้ร่วมกันในการกิจกรรมในช่วงเทศกาลมหาสงการปีนี้นะครับซึ่งทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับโดยนโยบายของท่านรองน ายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนิ้ท่านภูมิธรรมเวชจชัยเองนะครับก็ได้มอบหมายให้กรมการค้าภายในนะครับจัดกิจกรรมนะครับไปร่วมในงานเทศกาลมหาสงกรานต์ที่ท้องสนามหลวงด้วยนะครับโดยเรามีการจัดกิจกรรมนะครับในการจัดงานไทยฟู้ดเฟสติวัล l 2 0พ4นะครับโดยนําสินค้านะครับผลไม้ต่างๆนะครับหลากหลายรูปแบบนะครับไปจัดนะครับให้ชิมให้ชดนะให้ชิมนะครับในพื้นที่ ท้องสนามหลวงนะครับมีมีสินค้าตั้งแต่ผลไม้สดนะครับผลไม้แปรรูปนะครับผลไม้ปั่นน้ําผลไม้นะครับแล้วก็อีกมากมากมายหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสมูทตี้นะครับบิงซูต่างๆก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ใครอยู่กรุงเทพมหานครนะครับก็สามารถไปร่วมกิจกรรมได้ที่ท้องสนามหลวงซึ่งรัฐบาลนะครับได้มีการจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็มีการ สแสดงต่างๆด้วยนะครับก็เป็นการสืบสารวัฒนธรรมของไทยนะครับแล้วก็นำเอาซอฟต์าวร์ของไทยนะครับออกมานำเสนอแก่พี่น้องประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศนะครับซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเราจากการจาัดกิจกรรมนะครับก็มี นักท่องเที่ยวนะครับมาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็ให้ความสนใจกับผลไม้ไทยนะครับแล้วก็ปีนี้ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งนะครับที่เป็นปีที่ดีสําหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ในเรื่องของผลไม้นั้นนะครับนโยบายของรัฐบาลเองนะครับก็มุ่งเน้นในเรื่องของการบริหารจัดการเชิงรุกนะครับในการที่จะดําเนินการแก้ไขปัญหาก่อนที่วิกฤตจะเกิดนะครับก็ปีนี้เราได้มีการกําหนดมาตรการสําหรับผลไม้เอาไว้นะครับทั้งหมด6ด้านนะครับ25มาตรการด้วยกันนะครับซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้มีการขับเคลื่อนมาตรการไปแล้วนะครับก็ทําให้ผลไม้นั้นอยู่ในราคาที่ดีนะครับสำหรับมะม่วงนะครับและต่อไปนะครับในส่วนของบังคุดทุเรียนเราก็จะดําเนินการตามมาตรการนโยบายที่เราได้วางเอาไว้ตามนโยบายของท่านภูมิธรรมเวชชัยชัยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับสำหรับในการจัดกิจกรรมในเทศกาลสงกรานต์นอกเหนือจากผลไม้ในท้องสนามหลวงแล้วนะครับที่ต่ดต้องชมนะครับเรามีต่ดต้องชมทั้งหมด 2 5 1แห่งนะครับทั่วประเทศนะครับซึ่งในช่วงเทศกาลสงการนี้นะครับเราก็มีการจัดกิจกรรมนะครับทั้งหมด100 51แห่งนะครับก็จัดอยู่ในทุกภาคของประเทศนะครับซึ่งทั้งหมด74จังหวัดด้วยกันนะครับโดยในวันนี้นะครับก็ได้มาเยี่ยมชมนะครับาาจกการจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรารนะครับที่ตลาดเก่าโบราณนะครับที่บางพลีนะครับสมุทรปราการนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีกิจกรรมมากมายครับตั้งแต่ ส่งน้ำนะครับแล้วก็เลือกซื้อสินค้าอาหารต่างๆนะครับแล้วทางกรมค้าภายในเองก็จัดกิจกรรมนะครับโดยให้มีการสแกนนะครับเพื่อรับวอชเชอร์นะครับ50าบาทนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นนะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีการเลือกซื้อเลือกหาเลือกชิมเลือกใช้นะครับสินค้าในบริเวณตลาดซึ่งเราก็จะมีการจัดกิจกรรมอย่างนี้นะครับหรือทั้งหมด1 5 1ตลาดทั่วประเทศนะครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับสามารถติดตามได้นะครับว่าจะไปเส้นทางไหนไม่ว่าจะขึ้นเหนือลงใต้ไปอีสานตะวันออกตะวัน เรามีตลาดต้องชมไว้รองรับท่านนะครับอยู่ในจังหวัดไหนอยู่พื้นที่ไหนนะครับสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจของกรมการค้าภายในนะครับหรือพิมพ์คําว่าตลาดต้องชมนะครับหรือเข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในก็ได้นะครับ www.dit.go.th นะครับก็สามารถที่จะไปดูว่าเรามีตลาดตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็จะไปร่วมกิจกรรมได้ตรงไหนบ้างนะครับซึ่งที่นี่เองก็จะมีกิจกรรมเยอะมากเลยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็จะมีสินค้าจากโมบายทงฟ้ามาจําหน่ายให้ด้วยนะครับลดสูงสุดถึง51%นะครับก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับก็ฝากนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานนี้นะครับก็ขอให้อ่าใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดินทางนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ก็ขอให้ระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็อยากจะให้กลับมานะครับทำงานต่อกันด้วยอย่างอย่างมีสวัสดิภาพนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากถึงพ่อพ่อแม่พี่พี่น้องนะครับที่เป็นพ่อค้าแม่ขายต่างๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับเรื่องของการปิดป้ายแสดงราคานั้นนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องจําเป็นนะครับนะครับถ้าพบเห็นนะครับถูกล้องเรียนแล้วเราไปพบนะครับท่านไม่ปิดป้ายแสดงราคานะครับโทษปรับสูงสุด10,000บาทนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดไปขี้โกงนะครับไปชฉวยโอกาสขึ้นราคานะครับเขากําลังมีความสุกกันสนุกสนานกันแล้วก็ไปชฉวยโอกาสขึ้นราคา อย่างนี้ไม่น่ารักนะครับโทษจําคุก7ปีปรับไม่เกิน1,40 0 0 0บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเตือนแล้วนะครับฝากแล้วนะครับพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะครับนะครับซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับเพราะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลมหาสงการปีนี้นะครับขอบคุณครับ